ว่านี่เขาตำบลเมือง เพราะว่าไปของกับบ้านกันบ้าน
ตำบลเราเป็นของหมู่
นี่สองหมู่บ้าน
หมู่ 3กับหมู่ 7ใช้ร่วมกัน
สามใช้ร่วมกัน
บ้านประกาศ
เพราะหมู่ 7เรามันแยกมาจากบ้านข้างนอก
ก็เลยใช้
ก็เลยสั่งไปของเรา
ใช่ ของจะรับวันอาทิตย์
เชิญประตูนู้นนะครับ เชิญประตูนู้นนะครับ
ครับผมจะขอขอบคุณไอ้ที่ภาครัฐกับภาครัฐของไทยภาครัฐของไอ้อิสราเอลที่ได้เอาร่าง ลูกชายลูกสรยุทธ์ มาผ่านจากประเทศอิสราเอลมาถึงไทยตรงนี้พ่อก็ได้ขอบคุณทางภาครัฐ ทุกภาคส่วนได้ขอขอบคุณทางอิสราเอล ภาครัฐของอิสราเอลทุกคนที่ได้ ช่วยเหลือลูกชายผม มาเอาศพลูกชายผมมาถึงพ่อถึงแม่ตอนนี้พ่อแม่ก็ ดีใจมากๆที่ทางการได้มาช่วยเหลือลูกผมเอาซากลูกผมมาถึง พี่น้อง แล้วก็ญาติพี่น้องจะได้เห็นศพลูกชาย นั้นเป็นอันที่ว่า ดีใจมากที่สุดที่ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนได้ที่ภาครัฐที่จะช่วยเหลือ ครับ
ไปอาทิตย์ก็ได้ ก็ได้
ตัว จอหนูก็ตัว น้ำหมอ ก็ตัวเซโก้ไอ้ก็เศร้าเจอ
ดีใจที่เขาส่งร่างมาค่ะ ไม่อยากจะคิดนึกไม่นึกว่าลูกไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทำไมเขาทำได้ทารุณมากเลยเมื่อวานเปิดดูแล้วมัน ทารุณมากเลยเต็มกระสุนเต็มเลยค่ะ ไปทำงานแล้วทำอย่างนี้นะโอ้เสียใจมากเลย แล้วก็ใช้ปืน ยิงแล้วก็ทุบหน้าให้มันหน้าแบนหมดเลยค่ะ ไม่อยากจะนึก รับไม่ได้แล้วค่ะ